สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้าโปเต้ วันนี้เราจะไป
ตกปลาครับ
เราจะไปตกปลากันนะคะ นี่เรามีเบ็ด
เสือ
กระติก แล้วก็เสือและไส้เดือนอยู่ไหน
อืม
นี่เรามี
เหยื่อเราใช้ไส้เดือน
เรามีไส้เดือน เราไปขุดไส้เดือนมาแล้วเราจะไปตกปลาใช่ไหมน้องมินจะเอาไส้เดือนมาตกปลาใช่ไหมจับเองนะ
ผลงานที่คาดหวังวันนี้เป็นตัวอะไรครับ
ตัวอะไร
ปลา
ปลาปลาอะไรปลานิล
ปลาช่อน
ปลาช่อนอันนี้จะปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลานิลครับปลานิล
เอาเอาปลาอะไรก็ได้ที่ตกได้
ไป
ไป ไปเลย
เราจะไปหมายไหนครับวันนี้
ไปหมายไหนนะน้องนินหมายตรงนู้น
อืม
ไปตรงนู้นเลยนะ
ตรงที่เราผ่านไปแล้วเราเจอ
นู่นนะ
ตอนนี้นะคะ
โอเค
เรามาถึงหมายแรกกันแล้ว ดูเหมือนจะมีปลาช่อนด้วยใช่ไหมน้องมิน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะลงไปตกหมายแรกดูก่อนว่า ดูซิว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง
บ่บ่ออยู่ตรงไหนครับ
ไป
บ่ออยู่ตรงไหน
นี่ครับ
ไป เราลงตามไป
ไปมินนำ
อืม
ไปเดิน มากันกิ้งลงจะบอกเดินไปที่ไหนอะเอามาอุ๊ยมีมีลูกปลาช่อนด้วยมีมีลูกปลาช่อนด้วยด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไปมินไปดูไปดูดู
เอาไปเดินดูระวังนะนี่นะครับไม่มีงูนะครับ
ถือมาสิ ไม่มีตามมา
ไม่เกี่ยวจริงๆ
ว้าย ตกคอ ตกคอมาสิ
กลับดีกว่าครับ
เอาโยน
เกี่ยวเหยื่อยังครับ
เกี่ยวแล้วครับ
เกี่ยวเหยื่อแล้วคะอยู่นู่น
เกี่ยวเหยื่อแล้วนะ ตอนนี้นะ อ่าโอเค
อย่าไปใกล้ๆหน่อย
เอ้ย
ทีนี้เราจะมา
เอามันไม่ไป เอามันติดอ่ะ
พันไป
มินมันพันอย่าเพิ่งมินอย่าเพิ่ง
พร้อมยังนะหลาน
พร้อมแล้วครับ
เร็วเดินไปไกลๆยังไม่เปิดหน้าเบ็ดเลยเดี๋ยวกินกันมาให้แล้วนุ่นโยนให้
เมื่อโยนไปหาฝูง
ลูกไหน
นู่นนะ
นู่นเหรอนะ
อืม
เดี๋ยวเล็งก่อนเจ็ดไปเก้าสิบ
ไก่
มันไม่ไปอ่ะ มันไปแค่นั้นอ่ะ
รถที่เหลือยังไม่ตายเลยครับดิ้นอยู่เนี่ย
น้ำมันตื้นเหรอ ทำไมมันไม่ตั้งอ่ะ
เอาเลยนะครับ
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ
มาแล้วปลาช่อน
มาแล้วครับ จากที่น้องมีนยงเบ็ดไปเมื่อสักครู่นี้
หมุนสิครับหมุนขึ้นมาหมุนหมุนเนี่ย
มีหนักจังครับ
หมุนเนี่ยหมุน
หมุน
หมุนขึ้นมาอีก
หมุนมันหนักเกิน
หมุนมาอีกหมุนให้มันมา
หมุนนี่มันมา มันก็มา
ถอยมา
นั่นนะ
ถอยมาหมุนหานาเต้นี่นาเต้ได้แล้วปลาช่อน
ช่อนจริงด้วยครับหนูบอกปลาช่อน
ปลาช่อนครับ
อืม
นี่ครับปลาช่อนนะครับ ผลงานของน้องมีนนะครับ กับน้านุ่นแต่ชูขึ้นหน่อยชูขึ้นหน่อยชูขึ้นหน่อย
เอาไปล้างน้ำ นะครับ
เดี๋ยว
เว้ยจับปะ
อาจับสายมัน เออช่วยนาเต้ดูเอาเลยนะ
นี่ครับนี่ ปลาช่อนครับนี่ครับ น้องมีนตกได้ตัวใหญ่ผลงานตัวแรกของวันนี้ครับ
ยกไม่ขึ้นเลยครับบอกนี้
คลิปนี้เราไม่ฟาวแล้วครับ เราได้ตัวแล้วนี่หนึ่งตัวหมายแรกกับหมายแรก กับเหยื่อที่เราใช้เป็นเหยื่ออะไรครับ
ไส้เดือนครับ
ไส้เดือนแล้วเบ็ดนะครับ อุปกรณ์เบ็ดแนะนำหน่อย อุปกรณ์ของป้าจบเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาปลดปลาก่อนครับ
นาเต้ทำอะไรครับ หืม
เราที่เอาปลาลงแช่น้ำก่อนครับ
อยู่ไหนบ่ะ
นี่ครับนี่ว่ายแล้วว่ายแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
เออเริ่มเริ่มมีแรงแล้ว ไปยัง
ไปแล้ว
มีแรงไหม ทำไมมันนิ่งเลยอะ
ตั้งหลักอยู่
ตั้งหลักนานไปนะ
ดีแล้วดีแล้วไปแล้ว
หืม
ไปแล้วไปแล้ว
เล่นได้เหรอ
อืม
ไปไหม ไปแล้วเหรอ
เป็นไงครับหมายแรกสำหรับการลงไปตกปลา
เราได้
สนุกครับ
เราได้อะไร
สนุก
ได้ปลาช่อนมาครับ
ปลาช่อน
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว ตัวขนาดไหนครับไซส์ไหนครับ
โอ้ ใช่ถ้าแขนน้องมินนี่มั้ง
อืมก็ใหญ่อยู่นะ
เนาะถ้าแขนน้องมินก็เมื่อกี้เนาะ
ครับ แต่เรามาเช็คหมายเฉยนะดูปลาเนาะ
ใช่ ใช่เรามาเช็คหมายเฉย
เรา เราไม่ได้เอาไปกิน
แล้วตกเสร็จแล้วแล้วก็ปล่อย
เราตก
บ่อย
ปล่อยลงไปในน้ำ
ใช่ แล้วก็ปล่อยไปน้ำเรามาเช็คหมายเฉย
ครับ นี่แล้วตอนนี้คือยังไงสภาพฝน
ก็มืดมาแล้ว
จะตกแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหมายสองกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
มาติดตามรับชมกันต่อมาครับว่าจะได้ตัวไหมไป
ไป
ได้
โยโย่
เย่
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หมายสองนะครับ
อย่าเพิ่ง เอาใหม่อันหนึ่งสองสาม
ตอนนี้เรามาถึงหมายสองแล้วนะครับ เราจะลงข้างล่างไหม
ครับ
ลงครับแล้วดูทางลงสิครับ
ลื่นแล้ว
ชันมากนะเตรียมตัวเดี๋ยวลองไปตกมาที่หมายสองกันครับ มีเหยื่อกับเบ็ดแล้ว คลิปนี้เราไม่ลงทุนเลยนะแค่เดือนกับเบ็ดหนึ่งคันนี่ลงได้อยู่เอ้าเดี๋ยวลงไป ได้แล้ว
เย้เป็นไง
ได้อยู่ เราลองเดินไปตรงนู้นดีกว่ามีนมาตรงนี้ดีกว่ามีน
ไปได้เหรอ
ได้
เดินตามมาเต้ไป
มันจะร้อนหน่อยนะมันจะร้อนหน่อยถ้าตรงนี้เราร่มตรงนี้ร้อน
หืม
อะก็ไปตรงนู้นเหรอครับ
มีแบบนี้มีตรงนี้
ตรงนู้นมีปลามิน
นั่น
ตรงนั้นเต้มีปลาด้วย ไปไปตรงนั้นเต้นู่นมีปลาด้วยไป
โอเคเอ้ย ไม่รอเลยรอแล้วครับสรุปลงไหนครับ
ตรงนี้นะครับมันท่านผู้ชมครับถ้าเดินเราตายหมดแล้วนะครับ
โอ้ย
อะ
วันนี้จะลงได้ไหมล่ะครับ
ลงไปสไลด์ลงไปเลย
ไม่น่าจะลงได้ครับงั้น
ลงตรงนั้นเลยที่นาเต้ลงเมื่อกี้นั่นแหละตรงที่หนูลงอะน่ะ
อ๋อ
อืม สไลด์ไปถ้าไม่กิ้งตกน้ำก็แค่นั้นแหละ
กล้าครับ
ลงไปเลยเนี่ยนะแต่ตกเลยไปเร็วๆเดี๋ยวปลากินแล้วเร็วๆ
โอ้ย
ยังไง
เต็มเต็มระวังนะครับนะนุ่นยังเจ็บเลย
มีตัวไหมนะเต้
มีครับมี ทำไมทุลักทุเลอย่างเงี้ย อันนี้เป็นหมายที่สองใช่ไหม หมายที่สองเฟลนะ เราไม่ได้ตัว ดูทางขึ้นทางลงซะก่อน
อืม
แทบจะเก้าสิบองศาเลย ขนาดนี้เขาเรียกเท่าไหร่แปดสิบห้าองศา
โอ้ย
แต่ลมเย็นดีมากเลยบรรยากาศดีมากเลย ได้ตัวไหมครับ หมายที่สอง
หมายที่สองไม่ได้ตัว
ไม่ได้ครับ
แล้วเราจะไปหมายไหนต่อ
เราจะไปหมายที่สามต่อ
อืม
เราไม่กลับไปหมายที่หนึ่งใช่ไหม
เราจะไปหมายละตัว
แต่คนนี้อะได้กี่หมายแล้ว
หนึ่งหมายครับ
สู้ต่อไหม
ต่อครับ
แต่สู้ต่อ งั้นไปหมายที่สามต่อ
เอาไปเอาไปแขวนที่เดิม
ไปเดินทางกันครับ
ไป
จะลงไปแล้วครับ
นะครับ อ่า ตอนนี้เรามาแวะกันอยู่ท่อข้างทางนะครับพอดีมันมีน้ำขังอยู่ เดี๋ยวหลานเราจะโชว์ฝีมือการจับเขียด ซึ่งเราเจอเขียดตัวน้อยมันนอนอยู่บนบนท่อนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูฝีมือหลานเราจะจับเขียดได้ไหมนะครับแต่เรามาดูเขียดกันก่อนนะว่าเขียดมันอยู่ตรงไหนนะ
อืม
นี่ครับ เขียดอยู่บนท่อสีดำนี่ครับ นี่นี่นอนอยู่นี่ครับ
จะจับได้ป่ะ
นี่ครับนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลานเตรียมตัวนะครับ ตอนนี้หลานเตรียมตัวอยู่ ลงตรงนู้นนี่ครับลงตรงนู้นลงตรงเขียดนะค่อยๆจับเอาให้ได้นะท่านผู้ชมให้กำลังใจอยู่นะดูครับหลานย่องไปแล้วครับ ดูครับ เขียดเริ่มรู้ตัวแล้วครับ เขียดไปแล้วครับนุ่นลอยน้ำไปแล้วครับ
นู่นมันลอยอยู่นู่นนะมิน
เขียดลอยน้ำไปนู่นแล้วครับ
ขอกระโดดน้ำตรงไปนะ
หนูก็ไปเหยียบตรงท่อสีดำมันดิ
หนูกลัวมันพุ่งเหรอ
เฮ้ยหลายตัวด้วยมี
เอาดิไม่ลึกนะครับ
ไม่ลึกไม่ลึก
นี่ดูก่อน
เอาลง
ลูกเดี๋ยวนะเต้ถีบลงเองอ่ะลูกอ่ะ
ดูครับหลานจะหลานจะจับได้สักตัวนึงไหม
ยังเสียวแล้วครับเฮ้ยยังยังยังไม่ได้เลย
นี่นี่มาเหยียบท่อสีดำนี่มันนู่นจับมือเร็ว
รองเท้ากันนะโอ๊ย
ๆยังไง
ไม่รู้ครับ
ไม่ลึกลึกเยอะทำไมเรา
อืม
จะได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชมให้กำลังใจอยู่เนี่ยผู้ชมท่านผู้ชมรอชมอยู่เนี่ย
ไม่น่าจะได้นะ ไปไหนแล้วเหรอ?
เก็บไปไหนละ
เขียดหนีแล้ว รู้ตัวแล้วมันหนีไปแล้ว ตอนนี้เขียดหนีไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไหน
อ่ะมาดู
ไปสักทีนึง
มาชมกันต่อนะครับ ดูหลานครับ หลานจะจับได้ไหมครับ
สักที
ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมหน่อยครับ
อืมไหน
หลานก็กล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ ตอนนี้
ลงไปสักที เออนั่นนั่นเหยียบขาเองลงเถอะนั่น
น้ำแค่หัวเข่าเองไม่เป็นไรหรอกน้ำแค่หัวเข่าเองลงไปเล่นเลย
ลงไป เร็วๆเมื่อยนะเอาสักทางนึงเถอะเขาเมื่อยแล้วเลย
ไหนนู่น
หนูจะลงไหม
หนูไม่ลงผมกลัว
ลงขนาดนั้นแล้วหนูไม่ลง มิน
ผมกลัว
ไปดูเขียดดิไปดูเขียดดิมีดูไปดูเขียดก่อน
ลงไปขนาดนั้นแล้วหนูไม่ลงอะไรเราไปจับมันมาสิ
หนูไม่ยอม
ในที่สุดนะครับ หลาน
กบเขียดก็ไม่ได้
ในที่สุดก็
ตอนนี้หลานจมหมดแล้วครับ
เก็บเขวกันไม่ได้ครับ เต็มตัวเลยครับ
เอารองเท้ามาด้วย
หลังจากที่ตกไปสองหมายหลาน
นู่นน่ะไม่ไปเอามา
หลานความร้อนขึ้น <laughs> เกิดความเครียด
ยังหนาวครับอยากแล้ว
ดูสภาพครับ
กองทัพกางเกงไปงั้นน่ะ
เปียก
ดูสภาพครับ เห็นน้ำไม่ได้
เอารีบลงไปเอามาเร็วๆ
หาเอารองเท้ามา โดด ตุ้ม
จอมหายสัก
ตุ้ม
จอหาย
ตุ้ม
จอหาย
สักที
จอหาย
ไม่โดดเองนะนุ่นถีบนะ
เฮ้ย
ตรงนู้นมันมีหนามอ่ะ หนูต้องลงตรงนี้แหละ
จอหาย
อืมลงตรงนี้แล้วก็เดินไปเอามา
ลงที่เดิมเนี่ย แล้วก็บายไป ตรงนู้นมันมีหนาม
อืม
จอหาย
อันนี้ยังไม่ได้ถีบเลยนะลงเอง
ไปไปเอารองเท้ามาเดินอ่าใส่ไปข้างหนึ่งใส่ไปข้างหนึ่ง
มันไปไกลมากครับ
หนูก็ใส่ไปข้างนั้นก็แล้วก็ลอยไปเอามาตรงนู้นมันลงไม่ได้มันเป็นหนาม
โปเต้ครับไปเอาให้หน่อย
ตรงนู้นมันเป็นหนามไปเอา
ยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
เอามาเร็วๆเบ็ดไม่ถึงด้วยเออ
จมอื้อหือ
เป็นไงข้างล่างเย็นไหม
คนน้ำเปล่าครับ
นี่มันนมดูอยู่ คนมาหรือเปล่าเดี๋ยวคน
ตอนนี้เราก็มาแพะพักหาของทานเล่นกันนะครับ
กินอะไร
วันนี้เราสั่งอะไรไปเราสั่งอะไรไป
กินพิซซ่า
สั่งอะไร
พิซซ่า
พิซซ่า พิซซ่าหน้าอะไรครับ
ฮาวายเอียน
ฮาวายเอีย
Hawaiian size M เพิ่มชีสด้วย
เป็นไฟไหม
นี่ครับ I am Pizza หลังหมู่บ้านเรา
เอา
เอาเฟรนช์ฟรายด้วยใช่ไหมครับ บอกพี่เขาดิ
เอาหมดครับ
อ่ะบอกบอกพี่ครับ
เอาหมด
หิวตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะได้ทอดพร้อมเสร็จพร้อมพิซซ่าเลยเร็วๆบอกพี่เขา
บอกพี่เอาเป็นไฟนะครับตรงนี้
อ๋อ
นู่นน่ะบอกตะโกนบอกพี่ผู้หญิงอ่ะบอกไม่ตะโกนอดนะ
เฟรนช์ฟรายชีสครับ พี่ครับเพิ่มเฟรนช์ฟรายชีสหนึ่งครับ บอกเขาเดี๋ยว
บอกพี่เร็วๆ กินเปล่า
อืม
กิน
เอาไม่สั่งก็อดแล้วแล้วแต่เธอนะ
เดี๋ยว
เออสั่งเองนะถ้าไม่สั่งอดเนาะ
เราจะบอกพี่เขาเร็วเฟรนช์ฟรายชีสเฟรนช์ฟรายชีสหนึ่งครับ
บอกพี่เขา บอกพี่เขาเป็นไฟรายชิ้นหนึ่งครับ
พี่เขารอฟังอยู่นะเราดู
เร็วๆบอกพี่เขาเลยบอกพี่เขาได้ยินพี่ครับอย่างนี้
ทำไมกลายเป็นเด็กไม่กล้าแสดงออกว่าเราสองหนึ่ง
อืมตะโกนบอกพี่
action
พี่ครับ
เอาเร็วเรียกพี่เขา
เร็วๆ
เดี๋ยวเอา
สามสองหนึ่งกันนะ
สามสองหนึ่งเรียก
อืม
เรียก
อันเรียกพี่เขาเร็วๆ
พี่ครับดังๆ
เอาเอา
อืมเรียกดิเรียกดิเรียกดิ
เอา
แล้วเรียกเขา
หันไปเร็วๆหันไปหันไปแล้วก็บอกพี่เขา
อืม
อ่ะไปเร็ว
เดี๋ยวน่ากินด้วยนะเดี๋ยวไม่ได้กินนะ
น่ากินด้วย
ไม่ได้กินแล้วเนี่ยดูดิเป็นไฟรายดิ
เอาบอกพี่เขาเร็วๆพี่ครับเอาตะกร้าหน่อยจะได้กินเร็วๆไม่งั้นให้จ่ายตังค์เองหมดนะ
เอา เอา เอา
เร็วๆพิซซ่าด้วยให้จ่ายตังค์เอง
เอา
สั่งพิซซ่าไปแล้วด้วย
ไม่มีเงินอีก
ไม่มีเงินก็อยู่นี่เลย
เอา
อืม
อ้าวถ้าไม่สั่งก็อดละอ้าว
อ่าเดี๋ยวนะจ่ายให้เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆถ้าสั่งแล้วนะนุ่นจ่ายตังค์ให้เร็วๆเดี๋ยวพี่เขาพี่คะไม่ได้กินแล้ว
นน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 นหนึ่งสองสาม
นา
นี่ครับหลังจากที่เราสั่งพิซซ่ากับเฟรนช์ฟรายไป เราจะมาเลือกผู้จ่ายตังค์นะครับ โดยการโอนน้อยออก ใครออกคนนั้นจ่ายตังค์นะ
อะไรนะครับ
โอเคไหมอ่ะใครออกคนนั้นจ่ายตังค์อ๋อน้อยนุ่นมาดิโอ้น้อ
น้อย
ย
ออก
ออกนาเต้จ่ายตังค์ครับโอ้นาเต้จ่ายตังค์ดูหัวเราะดูแต่ละคนหัวเราะ หัวเราะอร่อยเลยสะใจใช่ไหมเนี่ยนาเต้จ่ายตังค์เนี่ยสะใจใช่ไหม
ใช่สนุกเลย
ไม่หนูหนูกำลังใจแป้วอยู่ว่าจะโดนหนูหรือเปล่าวะหนูไม่มีตังค์
โอเค จ่ายก็จ่ายเดี๋ยวนาเต้จ่ายเองครับนี่
พอ พอไม่ใช่ตัวเองปุ๊บสะใจมากเลย
โอเค เดี๋ยวนาเต้จ่ายเองครับโอ้ยวิดีโอด้วยกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ถึงหมายที่สามเลย เราไปแวะซื้อพิซซ่ากันมาและนี่ครับ ซื้อเฟรนช์ฟรายชีสมาด้วยดูหน้าชีสซะก่อนครับ
ใช่ ไงล่ะชีสเยิ้มๆเนี่ยค่ะนี่ชีสเยิ้มๆอุ้ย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 เอาถือไว้
โอ้โหชีสเยิ้มๆเลยนี่ เดี๋ยวเราจะไปแกะพิซซ่า
เดี๋ยวมันคว่ำจับจับข้างล่างไว้
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
เดี๋ยวยกดิ
จริงๆแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
จับจับข้างล่างไว้เฉยๆ
บ่อปลาที่ไหนสักที่หนึ่งแต่เราไม่รู้จักชื่อ
อย่าเพิ่งกี้
เราจะมาแวะกินพิซซ่ากันก่อน
เดี๋ยวนะนุ่นเก็บพิซซ่าให้ก่อน
อุ๊ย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 คัน
เนื่องจากเรามีเวลาน้อยเนาะเพราะเดี๋ยวห้าโมงแม่ของหลานเลิกงานมาเราจะต้องไปบ่อทองกันต่อ
ยังหวีเยอะนี่
เราเลยไม่ได้เข้าตกบ่อตกปลา
นี่พิซซ่าชีสเยิ้มๆนะจ้า
โอ
อืม
้
หน้าฮาวายเอียนครับ สับปะรดกับแฮม บวกกับ
ชีสเยิ้มๆเลยเนี่ย
พิซซ่านี่ บวกกับอะไรนะ
เฟรนช์ฟรายราดชีส
เฟรนช์ฟรายราดชีส อืม
เขาไม่มีซอสพริกให้เราเลยนะ
ใช่ครับ พิซซ่าได้กี่ชิ้นนะครับ
สองสี่หก
หกชิ้น อืม อ่าถ่ายรูปกันหน่อยนะหลานถ่ายรูปกันหน่อยหนึ่งสองสามโอเค กินให้อร่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปหมายที่สามกันต่อ ขอตัวไปกินพิซซ่ากับเฟรนช์ฟรายชีสก่อนครับไม่กินอะไร
กินชีสกับเฟรนช์ฟรายครับ
อยากกินอวดใคร
กดพี่นัทครับ
พี่นัทคือใคร
พี่นัทคือพี่ของหนูครับ
อ๋อเหรออ่าไหนลองกินให้อร่อยอร่อยยั่วพี่นัทหน่อยดิแคน
อืม
อร่อยครับ
ช้าๆเข้าปากช้าๆจิ้มใหม่จิ้มใหม่ชีสเยิ้มๆเลยชีสเยิ้มๆเลย นี่ครับเป็นฟรายชีสครับเข้าปากช้าๆเข้าปากช้าๆอ๋อชวนพี่นัทดิพี่นัทกินไหม
นะครับ พี่นัทกินนะครับ
มากินกับน้องมีนไหมครับ
มากินอย่างน้องเมย์มาครับ
รสชาติเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยครับ
อร่อยหากินคำนึงอีกคำนึงเอาชิ้นเยิ้มๆเลย
ชีสเยิ้มๆเลย
นี่บอกพี่นัทดูนี่พี่นัทดูนี่
นี่ครับ ดูนี่ครับพี่นัท
เดี๋ยวมีกินแล้วกินแบบเลอะปากหน่อยกินแบบเลอะปากหน่อยป้ายป้ายริมฝีปากหน่อยป้ายป้ายปากหน่อยดิอื้อหืออย่างงี้อร่อยไหมอร่อยบอกมากินด้วยกันนะพี่นัทนะนันนุ่นกินอะไรครับ
กินพิซซ่าครับ
พิซซ่านะ
น้องนัดกินไหม
พิซซ่าหน้าอะไร
หน้าฮาวายเอียนครับ นี่นี่นี่ดูชีสดูชีสก่อนนี่ยืดยืดเลยจ้า เป็นไงเป็นไง อุ้ยหน้าหายหมดเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าก่อน หน้ามันหลุด นี่โหนี่อืมอือหือแต่หวานอยู่นะนี่
พี่นัท
อืมอืมอืมอร่อยเอาผักอืม อืมอืม
เป็นไปครับ ปากเครอะเลย เดี๋ยวเราจะมาคิมิโนโตะหลานกันนะครับ นี่ครับ <laughs> หลานเขินครับ หลานเขินช้าๆครับ อันนี้ฟันหรือเขี้ยวกุด <laughs> เหมือนในการ์ตูนเขี้ยวกุดเลยฟันเราเนี่ย ห่างทั้งบ้าน <laughs> แต่ดูใกล้ๆที่ฟันห่างอะ <laughs> ฟันเหมือนไอ้การ์ตูนเขี้ยวกุดเลย
นี่ยีฟันให้เต้ดิ
ดูดิงี้ดิยักเขี้ยวยักเขี้ยวแง
ยีฟันให้เต้ดิ
ต่อไปต่อไปจะเป็นตานานุ่นแล้วนะครับคิม
ไม่ใช่ ไปบ้านไปเปิดให้หลานดูด้วยนะไอ้เขี้ยวกุดนั่นหลานไม่รู้จัก
กิมีหมด
อืมอืม อ่ะคิมิโนโตะอันนี้เดี๋ยวชิ้นนี้เราจะคิมิโนโตะนานุ่นนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคิมิโนโตะอืม
กิมีหมด
ห่างเหมือน ห่างเหมือนกัน
ไม่หานนะจ๊ะ
กิมีหมด
หรอ อืม
เฮ้ยเนียนๆกินแต่หน้ามันดิ
ตอนนี้น้าหลานสองคนกำลังตื่นเต้นกันนะครับ มาดูกันครับว่าน้าหลานตื่นเต้นเพราะเพราะเจอตัวอะไร
เมียนดูมันทำหัวอย่างเงี้ย เมียนดูมันทำหัวดิเมียน
เฮ้ยหนูกลัว
น้าน้าหลานตื่นเต้นเจอตัวอะไรครับ เจอตัวอะไรครับ กลัวกลัวตัวอะไร ไหนอะ
นี่ครับ
ไหนพาไปดูใกล้ๆดิ
มันใส่หัวอย่างเงี้ย
พาไปดูใกล้ๆดิ
นั่นไงนั่นไงเรื่องอะไรจะไปใกล้เราน่าดูมันใส่หัว
พาไปดูใกล้ๆ นี่ครับ ตัวยาวมากครับ
ตัวยาวมากสวยด้วยนะ
อืม
ลายอย่างสวยอะ
เหมือนใบตองเลยอะ
กลมกลืนกับใบกล้วยมากเลย
เออ ไปจับไปพาดคอเล่นไป
ว้ายหนูเฮ้ย
ดูต้นมะขามนี่ก็ดูด้วยนะ
ตัวยาวมากนะนั่น
ยาวมาก
สงบหัวอยู่
ยาวมาถึงเนี่ยครับหาง
หางมันพันนู่นน่ะตรงก้านกล้วยนู่นน่ะ
สีเปรียบกับเหมือนมากเลยจ๊ะเอ๋
ว้าย
มันเอาหัวลงมาแล้วอ๋อแล้วไปแล้วเลื้อยแล้วเลื้อยแล้ว
นี่มันเลื้อยแล้วมิน
มีเลย
จ๊ะเอ๋
นี่มันเลื้อยแล้วน่ะ
เฮ้จ๊ะเอ๋
ดูไปดูดูดูตัวมันไอ้นี่ มันพาดลงในร่องนี่เลยอ่ะ
กลมกลืนกับร่องเออกลมกลืนกับร่องกล้วยเอาหัวมาแล้วเอาหัวมาแล้ว
มันคืองูเลยอ่ะ
เอาหัวมาแล้ว
จ๊ะเอ๋
มันคืองูอะไร
ไม่รู้อะงูอะไรไม่รู้อะ
ตัวเขียวอะ
รู้แล้วว่าตัวสีเขียวเลย
ก็งูเขียวไง
มินมันอยู่ในร่องเนี้ยมิน
ก็ งูกลัวอ่ะ
มินมันเข้าไปอยู่ในร่องเนี้ย
หนูกลัวงูเขียวอ่ะ
เอาแล้วหัวมาแล้วอ๋อ
ไม่ได้ตกใจค่ะตกใจอีตัวนี้
เอาแล้วเลื้อยลงแล้วเลื้อยลงแล้ว
มินมันลงแล้วน่ะมินนั่นน่ะ
กลัว จ๊ะเอ๋
มินมันลงมาตรงต้นกระถินแล้วน่ะ
จ๊ะเอ๋ ไหนบอกลุงบอกไงครับ
งูปลอมมาดิลงมาแล้วน่ะ
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
โหตัวยังใหญ่อะมีน
ว่าจริงแหละ
เออตัวใหญ่เหมือนกันนะ
กลัวหนูกลัว
ตัวยาวเลยนะ
อืม
จ๊ะเอ๋
หัวมันอยู่ไหนแล้ว หัวมันอยู่ไหนแล้ว
หัวมันอยู่ใต้ต้นใต้ใบกล้วยอ่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่มัวแต่ถ่ายมันพันขานะมันไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
อยู่ข้างบนเนี่ยนะ
นั่นไงนั่นไงมาบนใบกล้วยนั่นนะมิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินลงแล้วลงแล้ว
จ๊ะเอ๋เอ๋เฮ้ยน่ากลัวอ่าฮะน่ากลัว
ฝั่งนู้นฉกคอฉันปะวะ
ตัวยังยาวอยู่ข้างบนไปแล้ว
อืมไม่ไป ไม่ไปต่อแล้วมีน
ฮะ
ไม่ไปต่อแล้ว
ดูลายมันไอ้นี่เนาะ
อะไรครับ
อืม
น่ากลัว